วันหยุดจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่า เรียบร้อยเครื่องบินมารับแล้ว ไปเที่ยวเชียงใหม่กันเพื่อนๆ ถึงเชียงใหม่แล้วครับทุกคน เฮ้ย เพื่อนของเราไม่ยอมลงเครื่องบินมา สงสัยแอบหลับบนเครื่องบิน เราต้องตามหาเพื่อนเราให้เจอครับทุกคน ทุกคนคิดว่าสามคนข้างล่างนี้ ใครกันที่ยังไม่ได้ลงเครื่องบิน พี่ว่า น่าจะเป็นเจ้าเป็ดปะใช่ไหม ใช่แน่ๆเลยชืบใช่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วทุกคนคิดว่าเพื่อนคนไหนครับทุกคนที่ยังไม่ได้ลงเครื่องบินมา ยากจริง พี่จะตามหาเพื่อนที่อยู่บนเครื่องบินเจอไหมต้องทำอย่างไร ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย รออีกแป๊บเดียวเครื่องบินก็จะมารับแล้ว นี่ไงเครื่องบินมารับแล้วเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่า เฮ้ย รอบนี้ใครกันที่ยังไม่ได้ลงจากเครื่องบินครับทุกคน พี่ว่า น่าจะเป็นเจ้านกปะใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว ตามหาเพื่อนเราไม่เจอครับทุกคน แล้วทุกคนคิดว่าใครกันที่ยังไม่ได้ลงเครื่องบินยากจริง